Cameraman ด่วนเลยด่วนเลย
ได้เลยพี่อิงผมอุ้มศพ
บ๊อบจันทร์อังคาร
ตามมาพี่ทาง
และยังไม่ทันไปถึงไหนเลยครับก็มีมาป่วนแล้วครับคุณผู้ชมฮะตรง
ไม่ล้มเนี่ย
นี่
นี้ครับ40 นาทีสุดท้ายแล้วโอ้แล้วบ๊อบจันทร์อังคารนะครับมาโฉบชุบตรงนี้
เราชุบนะ
ตื่นไหม
เลยฮะเสียเวลาไปอีกหนึ่ง step ครับตรงนี้ครับโอ้โห
ตื่นไหม
โดนยิง
อุ้ยตัวเซอู้โดนยิงแบบนี้ตื่นพอดีครับเอาแล้วครับ
ยิงเขาไม่ล้ม
ตื่นสองครับจุกไปหาเพื่อนจุกไปหาเพื่อนแล้วจุกชุบเฮ้ยจุกชุบแล้ว
โอ้โห เฮ้ยจุก
เฮ้ยแล้ว EMP ด้วย
เอาแล้ว
วาง EMP ด้วย โอ้ยวาง EMP
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
พระเจ้า
โอ้ยตื่นโอ้ยปากตื่น
สวย
โอ้ยเฮ้ย
สวย
เหลือแยกอุ้ม
เอาแล้วรถพังหมดเลยครับเสียไม่ได้ตอนนี้
แล้วช้าอะไรกันอยู่ครับ SMD ครับไม่แน่ใจครับตรงนี้
โอ้ยขนลุก
และบ๊อบบอกตรงนี้ช้าอะไรกันอยู่ไม่รู้กูชุบอย่างเดียวครับตรงนี้ฮะ
ขนลุก ขนลุกหมดแล้วขนลุกชีวิตจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้โห ยังไงครับตรงนี้ฮะไม่แน่ใจเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วเกิดมาอีกหนึ่งครับโอ้โห
โอ้ ย อ้าวเต็มที่มีปืนอยู่
พยายามหาศพออกแล้วเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วบ๊อบอุ้ย MVP บ๊อบครับคุณผู้ชมฮะ
ได้10 นาที
โอ้โห
บ๊อบจันทร์อังคารครับผม
เล่นไป
เป็น
มีให้เห็น
เลยเอานี่ไปเถอะไอ้เหี้ยตำรวจ
เรื่องแล้วฮะ
มีให้
เล่นได้ตั้ง10
เฮ้ย
เห็น
นาที
วาง EMP อีกวาง EMP อีกเอาให้เห็นเอาให้เห็นเอาแล้วแฟมิเลียตื่นแล้วตื่นแล้วครับคุณผู้ชมครับ
มีให้เห็นครับตรงนี้ฮะโอ้โห
เล่นเนี่ยมึงห่อได้ตั้ง10นาทีเว้ย
เอา
มึง40เอง
ยังไงครับ
เอาสวยพี่ไม่มีอะไร
เขาจะห่อเลยไหมหรือเขาจะเล่นอยู่เพราะว่าเวลามันก็บีบมาเหมือนกัน อะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่มันทำให้มั่วนะครับบอกให้ว่ามันจะมั่วครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
มาเพื่อนตื่นแล้วไอ้สุภัสชิบหาย
พี่เป็นไรอะ
เอายังไงครับอาดุลลงด้วย
ซ่อมได้ยัง
โดนยิงตก
อ่ะเอาโดนเอาซวยอาดุลเอาอาดุลกับสุพัฒน์เอา
ซ่อมเชี่ยอะไร EMP
ซ่อมแล้วซ่อมมาแล้วซ่อมมาแล้ว
ซ่อมไม่ได้เอาคันนู้น
เอาขนุน
เอาคัน มันซ่อมไม่ได้ไอ้พัด
โดนวง EMP ครับตอนนี้ โอ้ไม่ล็อกด้วยครับ
มันซ่อมไม่ได้คันนี้น้องชายใช่ไหม
เอา
ยังไง
เอ้ยเราไปเอ้ย
พี่ไปได้ไป นะพี่กิน
มาเร็วกว่านี้
เร็วเร็วครับอาดุลเซียโมยังไงสวัสด
ได้นะ
เร็วอาดูเชียโบ
พี่น้อง
โอ้โหโดนไล่พี่แล้ว
เฮ้ย รอดได้ไงอาดูเชียโบ
โอ้
พระเจ้า
แต่เพื่อนกลางไฟก็ยังอยู่นะทางด้านของแฟมิเลีย
สุภัสน้องชาย
เก็บไว้แล้ว
โอ้โห
พี่ส่วนเม็ดเดียวที่ผมว่าพี่ทำได้พี่ส่วนเม็ดเดียวยิงที่ตัวมัน
กูสอนให้เดี๋ยวกูสอนให้เดี๋ยวกูสอนให้
ได้
นี่ครับเดี๋ยวกูสวนให้ครับ
สอนให้
ไล่มันบนเขาอยู่สองคน
โอ้โห
ยังไง โอ้โหเมื่อกี้ตกใจเลยนะ
ให้มันไล่ให้มันดึงมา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 ไกลดึงมาไกล
พี่โก ถ้าเขาพลิกไฟมาได้เมื่อกี้นะผมบอกเลยวุ่นวายนะ
ดึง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  ดึงมาดึงมาดึงมามามาตามมา
โอ้โหมันวุ่นวายตั้งแต่ EMP เข้าไปในโค้งสุดท้ายนะเมื่อกี้ฮะ
ครับ เนี่ยครับโอ้โหคุณผู้ชม เกือบเหมือนกันครับเสียไม่ได้เกือบบุดหวิดเหมือนกัน โอ้แต่อย่างน้อยครับดึงเวลาแล้วนะ
ต้อง พูดอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับว่าถ้าตรงไหนที่มีศพคือในรายการแข่งขันนะคุณดูครับถ้ามีการห่อศพเกิดขึ้นและมี GPS ส่งขึ้นให้กับทางตำรวจตำรวจจะเข้าทันทีครับ
แต่เมื่อกี้เห็นได้ยินคุณผู้ชมบอกมาว่าเหมือนเขาจะใส่วงฮาคิไม่ให้ตำรวจเข้าด้วย
ทันทีเลย
แต่ตำรวจเข้าหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตาม
อันนี้ไม่แน่อันนี้ต้องรอติดตามใช่ครับอันนี้ไม่รู้อันนี้ทางนักพากย์ก็ไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นเหมือนกันครับแต่เราแค่บอก ในจุดของกฎเนาะในจุดในกฎของพวกเราที่พวกเรารู้นะ
ในสายตาของเรานะ
นะครับ
โอ้โห ต้อง
ใครขับรถไป
เมื่อกี้ก็เกือบลุ้นเหมือนกันครับสำหรับ
ไปเบิกรถกันเองด้วยนะเดี๋ยว
บ๊อบจันทร์อังคารครับเมื่อกี้
ครับ
มีให้เห็นน่ะ
เมื่อกี้บ๊อบเอาให้นะถ้ากับยิ่งถ่วงเวลาไปเหลือ10 นาทีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะแล้วไฟกระจัดกระจายไม่รู้ใครจะห่อใครจะ reset ใครจะชุบอะไรครับ จาก20 นาทีกลายเป็นเหลือแค่10 นาทีครับกับความกดดันนี้ SMD จะอุ้มได้กี่เคส คุณผู้ชมฮะ
ก็รอดูครับผู้ชมครับ
ดูครับโอ้โหเขาตายยาก
แล้วถ้าผมไหน
ธนาคารตี
ฆ่าไม่ตายที่อาดูเชียโบครับคนเนี้ย
ธนาคารตี
เขามากับโชคครับคนนี้
โอ้โห
โอ้ไม่อยากคิดภาพครับ
ธนาคารใหญ่พี่
สุดท้ายแล้วนะ
ธนาคารใหญ่
ขวา
พี่โกถ้า Familie City เข้าไปได้สมมุติว่าชนะ
ครับ
ผมบอกเลย
ครับ
ศึกเดือดก็ยังรอ
ไอ้พัดไอ้พัด
ไว้นะครับซ้าย
อยู่
ไอ้พัดไอ้พัดไอ้พัดไอ้นี่มันไอ้นี่สายแผงขาดขาด
ฮะ
เอา
น้องชาย
ฮะ
ลูกพี่ขึ้นดิ
สายเข็มขัดขาด
ไปพี่
<laughs> ก็มีให้เห็นครับผมคุณผู้ชมฮะ
ร้านหรู
คือวันนี้สุดท้ายและท้ายสุดแล้วเนี่ยนะใครจะเข้ารอบไปเชื่อว่าทุกคนยังไงก็มีแต่ความสนุกแน่นอนนะครับเพราะ
ร้านหรูร้านหรูโอเคโอเคเราจะได้
ใช่ครับยัง
ว่า ลัคกี้เขารออยู่แล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าไฟเมื่อกี้ยังห่อทันนะครับเรา
ช่วยเคสเพื่อนพี่ นี่เจอ
เจอ
ใช้เวลาห่อ30 นาทีครับต้องมาดูครับ
หน้าร้านตัดผมกาลาตีกำลังตรงไปกาลาดอาตี
ว่าจะได้กี่เคสนะครับ ว่าจะช่วยได้กี่เคสนะคุณผู้ชมครับมาลุ้น
พูดไปพูดไปน้องชาย
ตรงไปทางกา
พร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
เข้าไปคาสิโนพี่
ถ้าตอนนี้เท่าไหร่นะ16 ต่อ 11ใช่ไหม
หักซ้าย
ครับผม
เมือง
ต้องช่วยให้ได้อย่างต่ำ10เคสนะครับสำหรับทางอาดูแล้วก็
เฮ้ยมันช้อนมันช้อนเร็วขึ้นมา
ทางไฟเมเลียแล้วก็ตำรวจครับผม
นี่ครับแบรี่ครับโอ้โหนี่ไม่แน่ใจว่าเคสนี้นานหรือยังนะอุ้มบารอน
แล้วอุ้มสวนนี่หว่าครับคุณผู้ชมฮะเอ้า เฮ้ย
อันนี้เหมือนจะเป็นเคสนานหรือเปล่าที่ผมไม่ชัวร์นะพี่ติเอยพี่โก
แล้วจะเพิ่มเคสอีกเหรอครับแฟมิเลียเอ้าแฟมก็อุ้มเอาอย่างนี้ซวยแล้วครับชิบหายแล้วฮะงั้นเอ้า
<laughs>
ไอเราก็นึกว่ามีแต่เคสของอะไรนะ
ของสตาร์
ของสตาร์โอ้โห นานหรือยังครับวันนี้
นี่คุณผู้ชมบอกอีก5 นาทีคนนี้
โอ้โห เอาแล้วลุ้นไปพร้อมกันแล้วอีก5 นาทีครับตอนนี้ครับนับถอยหลัง5
โอ้รถ
นาทีสำหรับเคสของแบรี่อุ้มทางบารอนฮันเรดครับผมตรงนี้ฮะ
แต่รถมันไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โห ต้องบอกว่า แผนแฟมมันต้องบอกว่ารถมันยังไหวครับแต่ว่ายางมันไปแล้วเฉยครับ
พี่ควันมันฟี่แล้วนะ
ตรงนี้ครับ มันฟรีแล้วเหรอ
ฟี่แล้วเนี่ยควันมันฟี่ฟี่ฟี่แล้วเนี่ย
โอ้โหนั้นไม่น่ารอดแล้วครับตรงนี้ฮะ
<laughs>
โอ้ควันตุ๋ยโอ้ควันขโมงฉุงจุ๋ยครับตรงนี้ฮะ
ควัน
โอ้นี่ขับแบบ
เนี่ยฟ
save รถโอ้โหขับ save รถมากๆครับ
ังจากเสียง รู้เลยฮะควันมันไม่ไหวแล้ว คือยื้อได้แค่แบบดึงนะครับ เอาละครับผม
ต้องใช้เนินเขาแล้วครับเนินเขาคือเอาไงสกิดอีกไม่ได้นะครับตรงนี้ฮะ
ครับ
สกิดอีกน่าจะพังนะตรงนี้ครับคุณผู้ชม
คาสิโนกันคาสิโนสนามบอลสนามบอล
ไม่จะตัดภาพมาที่โอเซอร์สกอตก็ยังอยู่ครับอาดุลเจโบสุพัฒน์ลีโอภาคือยังอยู่กันเยอะเหมือนกัน
เจออยู่เจออยู่ยังเจออยู่ยังเจออยู่ยัง
หน้าคาสิโนหน้าคาสิโน
ครับผม
เจออยู่
สวยไม่โดนชนมันไป
มาชน
highway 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 ปั๊มบนปั๊มบน
โอ้โห
เฮ้ยเอา
อุ้ยเอา
แล้วไปอยู่ตรงนั้นยังไงล่ะทีนี้
มันลงมาได้ป่ะพี่ยิงสวนมาได้ป่ะ
แตกอีกแตกยังแตกอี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 ก
สวย ที่มันจะซ่อมได้น่ะ
ยังไงฮะ
โอ้โหไอสัตว์ไอเชี่ยนี่มากับดวงนี่หว่า
โอ้ใครชนมันวะ เฮ้ยตำรวจขึ้นไปได้พี่ตำรวจขึ้นไปได้
เฮ้ยตำรวจขึ้นไปได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ใจเย็น
ตำรวจจัด
ตำรวจโหดจัด
อ้าวยังไงครับ
ไอ้เหี้ยตำรวจโหดจัด
ตำรวจขึ้นไปได้ไงอ่ะเอ้ยเอ้า
มีของเหมือนกันโอ้ขึ้นได้สองคันโอ้โ
ตำรวจโอ้ยสองพันเลย
ไป
หมีให้เห็นตกเรียบร้อย
ยิงแล้ว ยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงทันไอ้เหี้ย
มาลนมาลน
รถคว่ำจบเลย
กูยิงทัน
เรียบร้อยแล้วตำรวจอยู่ข้างบนด้วยครับเฟด
ให้ตำรวจขึ้นไปเอาให้ตำรวจขึ้นไปเอา ตำรวจช่วยได้สวยพี่
เรียบร้อยรอดเล
โอ้โหรอดหนึ่งแล้วคุณผู้ชมฮะ
ย
พี่ยิงนะ
เอาอ่ะเฮ้ยแล้วเวลาทันนะคุณผู้ชมฮะเวลาทันนะครับ
เอ้าแล้วไปยิงเพื่อนอีก
เอา
ทันที
ดู
ตำรวจโหดสัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้นี่ฮะลั่นมาจากอาตี๋บอกกับมือตำรวจโหดสัตว์ครับ ยังไงสุพัฒน์อัดยิงมาอย่ายิงสุพัฒน์พอตอนนี้ ยังไงครับตีฮะโอ้ยแล้วกระหน่ำปืน MK2 ครับ เบ่งมาสุพัฒน์ว่ายังไง นับ1 2 3 4 5โอ้ตีไม่พัก
ห้า หก
7ทีเรียบร้อย
ห่อเลยไหมพี่
เป็นสู่พาร์ทครับเอา
ทันนะเนี่ยห่อทันนะเนี่ยแล้วมึงไปอุ้มอ่ะมึง
ไปเอาไปทิ้งดีกว่าไปเก็บดีกว่า
ห่อทันนะ
ห่อให้ห่อพี่เต๋
ไปแต่ไม่เอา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 ไปทิ้งทิ้ง
เอาไปเก็บดีกว่าไปเก็บดีกว่าไปเก็บดีกว่าช่วยเพื่อนดีกว่า
ไปตัดสินใจช่วยเพื่อนนะเพราะว่ายังสกอร์ยังนำอยู่ครับเอาละเอา
โอ้โห
ไม่ถ้าช่วยได้หมดก็ชนะแล้วเนี่ย
ไปลูกพี่
นี่ครับโอ้โหนี่อาตี๋คือแกเล่นแผน defense แล้วนะคือ
รับร้อยครับ
รักษาแต้มปัจจุบันไว้และช่วยเพื่อน
ใช่ฮะ
วาย
เขาจะไม่เอาแต้มใหม่แล้ว
ไม่เอาเคสเพื่อนเอาเคสเพื่อนพี่
เอาเคสเพื่อนครับเท่ากับจบเลย โอ้แล้วตอนนี้ familie city ครับใจมา
โอ้โหจะ
ไปเมืองบนหมดแล้วพี่ตีมันไปเมือง
สุดๆ
แต่ว่ามันแต่มันยากนะว่าวที่จะทำให้ไม่อุ้มเลยอุ้มไม่ได้เลยมันยากมากๆเลยนะแล้วเรียบร้อยครับเคสแบรี่ครับผม
บนหมดเลย
เรียบร้อยครับ
อย่างน้อยเคสก็ต้องมีหายสักเคสสองเคสใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องมีหายบ้างครับมันยากมากๆเลยนะต่อให้แบบจะ top form ขนาดไหนอ่ะ